ค่ะเดี๋ยวเรามาดูงาน รุ่นโปร สี่ร้อยห้าสิบ อีกแบบหนึ่งนะคะ ลูกค้าก็เมื่อกี้ให้ดูสีดำไปแล้วนะคะ เป็นงานเป็นงานที่เรานำมา จัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าแฟนเพจของเรานะคะ จริงๆอ่ะงานรุ่นโปร สี่ร้อยห้าสิบอ่ะมันจะเป็นงานที่เราสั่งผลิตมาโดยเฉพาะเพื่อเป็นการสมนาคุณลูกค้าแฟนเพจอย่างที่พี่เปิ้ลได้บอกไปนั่นแหละนะคะ ก็นี่เลยเมื่อกี้ให้ดูสีดำไปแล้วนะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลด้วยนะลูกค้านะสำหรับคนที่ชอบทำสีผมแล้วแบบไม่ชอบ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ชอบให้แบบตัวเองมีผมที่ดำมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคืออย่างตัวเนี้ยคือสามารถที่จะสระได้รีดได้โดนความร้อนได้นะคะ เป็นเป็นไหมชนิดพิเศษที่มีการสั่งผลิตมาเหมือนกันนะคะ ก็สมนาคุณจากราคาปกติ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราขายเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าแฟนเพจพี่ป๊อปเปิ้ลเท่านั้นนะคะ เราก็จะแถมเน็ตคุมผมให้กับลูกค้าทุกคนเลยนะคะ แต่จะบอกไว้ก่อนนะคะเน็ตคุมผมมาเราจะใช้สำหรับคนที่มีผมเท่านั้นนะคะ ก็คือคนที่ไม่มีผมไปคีโมมาป่วย หรือไปบวชไปอะไรมาก็แล้วแต่หรือคุณไม่มีผมผมคุณร่วงคุณแพ้ภูมิตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะลูกค้าเนาะคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัวเน็ตคุมผมนะ เพราะว่าถ้าไม่มีผมมาไม่ต้องใช้เพราะอะไรเพราะมันไม่มีอะไรให้เก็บ คือตัวเน็ตคุมผมมามันจะใช้สำหรับคนที่มีผม เพราะว่าอย่างหัวโตๆเหมือนพี่ป๊อปเปิ้ลแบบนี้ค่ะ คือผมเยอะๆอะไรอย่างนี้เนาะเวลาเราใส่ใส่วิกลงไปอ่ะถ้าสมมุติว่าเราไม่ไม่ได้เก็บผมของเราอ่ะ มันก็จะหลุดลุ่ยดูรุงรังดูขี้เหร่แล้วมันจะลื่นทำให้ตัววิกผมเนี่ยหลุดได้นะคะ เวลาเราใส่วิกไปปุ๊บหลายๆคนบอกพี่ป๊อปเปิ้ลแล้ววิกร้านพี่จะใส่ไปแล้วมันจะหลุดไหมพี่นั่งมอไซค์ได้ไหมนั่งรถได้ไหมใช้ชีวิตได้ปกติไหมใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเอ่อเขาเรียกอะไรนะใส่ได้ไปทุกที่ทุกสถานการณ์ แต่เวลาลูกค้าใส่วิกลูกค้าก็ต้องใส่ตามคำแนะนำของทางร้าน คือมันสามารถที่จะปรับขนาดของตัวหมวกได้นะคะ เราใส่แน่นกระชับนะลูกค้าไม่ต้องกังวล แล้วก็ที่สำคัญคือตัววิกผมของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนสีไหนนะคะ โปร สี่ร้อยห้าสิบ นี่สามารถที่จะโดนความร้อนได้ทุกรุ่นเลยนะคะ เราก็แนะนำไปให้กับลูกค้าแฟนเพจของเราทุกคนนะคะ ที่สนใจวิกผมแล้วก็ซื้อตัววิกของเราไปนี่พี่ยังไม่ได้หวีนะ ถ้าหวีมันจะสวยกว่านี้อีกนะลูกค้า ที่สำคัญเวลาลูกค้าจะรีดนะ ลูกค้าตั้งอุณหภูมิไฟต่ำสุดของเครื่องรีดนะคะ เครื่องรีดคือต้องต่ำสุดเท่านั้นนะ เพราะว่าเราจะเปิดไฟแรงๆแล้วเรามาหนีบอะต่อให้เป็นผมคนจริงๆก็พังค่ะ เพราะฉะนั้นการรีดต้องรีดให้ถูกวิธี ใช้ไฟต่ำสุดของเครื่องรีดแล้วก็ค่อยๆหวีค่อยๆรีดไปนะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะรีดได้ ไม่ต้องใช้น้ำยาก็รีดได้ค่ะลูกค้ารีดได้เลยไม่ต้องกลัวนะคะ พี่ป๊อปเปิ้ล confirm รับประกันสินค้า แล้วตัวหวีตัวนี้จะเป็นหวีแปรงที่เราใช้กับวิกผมโดยเฉพาะนะคะ จะทำให้ตัวคุณภาพของเส้นไหมที่ที่กับวิกของเราเนี่ยมันใช้ทนมีความเป็นธรรมชาติที่สูงมันมีความพลิ้ว เราสามารถหวีได้ตลอดเวลาถักเปียมัดรวบอะไรได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าโปร สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะจาก เจ็ดเก้าเก้า จ้า